Volume up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
ขอบคุณสำหรับการอ่านต้นฉบับและการวิจารณ์ที่มีคุณค่า ผมจะพยายามแก้ไขตามที่คุณแนะนำ ซึ่งผมเห็นด้วยเกือบทั้งหมด ผมยังพอมีเวลาอีกหลายวัน กว่าจะถึงงานสัปดาห์หนังสือ พี่อ้วนเจ้าของโรงพิมพ์เม็ดทราย ก็รับปากแล้ว ว่าสามารถพิมพ์เสร็จภายในห้าวัน ไซส์เก้าอีกวันเดียวก็เรียบร้อย สรุปว่าผมยังมีเวลาที่จะแก้ไขอีกยี่สิบกว่าวัน แก้แล้วจะดีหรือไม่ดีก็ค่อยว่ากันอีกที เรื่องที่คุณกังวลว่าผมจะไม่ยอมรับการวิจารณ์ของคุณนั้น เป็นไปไม่ได้เลย เพราะผมเป็นคนออกปากให้คุณช่วย เมื่อคุณช่วยแล้ว ผมก็มีแต่ขอบคุณด้วยความยินดี เรื่องจะอวดตัวถือดีนั้น อย่าได้กังวลไปเลย ผมอาจจะพูดโม้บ้างในบางเรื่อง แต่ให้คุณสบายใจได้ ผมไม่ชอบคนกลาง และไม่ชอบคนหยาบคาย และผมจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด ผมคิดอยู่ตลอดว่า หน้าที่เขียนให้ดี เท่าที่จะดีได้ เป็นหน้าที่ของนักเขียน เมื่อคนอ่าน อ่านแล้วชอบหรือไม่ชอบนั้น เป็นเรื่องของเขา ส่วนคำวิจารณ์ของคุณนั้น ถ้าแก้ไขได้ ผมพร้อมจะแก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าผมหลงตัวเองว่านี่กูยอดฝีมือ ผมคงไม่ไหว้วานให้ใครมาช่วยดูหรอกครับ แม้แต่เรื่องเมียคนอังกฤษ กว่าจะออกมาได้อย่างที่คุณเห็นนั่น ผมก็ให้อาจารย์สองคนช่วยอ่านแล้ว ผมก็แก้อีกไม่รู้กี่หน วันหนึ่งผมไปงานมติชน อาจารย์วรยา วิวัฒน์สอน ซึ่งเคยเขียนคอลัมน์ลงไลฟ์สเตอร์มาเป็นปีๆ แต่ผมไม่เคยพบหน้าท่านเลย ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ บังเอิญเรามางานเดียวกัน อาจารย์ท่านเข้ามาทัก เรายืนคุยกันหลายนาที อาจารย์วิจารณ์งานผมอยู่พักใหญ่ บอกว่าเขียนสนุก เล่าเรื่องเล็กๆ ได้ดี แต่ว่าภาษาของผมยังมีข้อตำหนิ อาจารย์อยากให้ผมปรับปรุง บอกให้ไปอ่านงานยาขอบมากๆ ผมก็ครับครับ ว่าจะลองไปหาอ่านดู แต่การวิจารณ์ในส่วนอื่นๆของอาจารย์ ผมก็เก็บเอามาคิด ใคร่ครวญอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ฟังใครเลย ที่ผมไม่ชอบคือคำชมลอยๆ จากรุ่นพี่ที่ไม่น่าเชื่อถือ ชมแบบขอไปที ประมาณว่า เอ็งเขียนหนังสือดี อย่าเลิกเขียนเสียนะ หรือคุณเก่งจัง มันแสดงให้เห็นว่า หนึ่ง เขาไม่อ่านมัน สอง เขาอาจติดนิสัยนี้มานาน คือเจอนักเขียนคนใด ก็ตามแต่ ก็ต้องพูดด้วยประโยคแบบนี้ เดือนเมษายนนี้ผมมีโปรแกรมที่แน่นอนแล้ว ว่าจะลงไปเที่ยวปักใต้ ไปเยี่ยมบ้านสักสองสามวัน แล้วค่อยไปหาคุณ จากนั้นจึงค่อยชวนกันไปกางเต็นท์ หรือเที่ยวที่ไหนสักแห่ง ผมหวังว่าคุณคงว่าง หรือถ้าให้ดี อยากให้คุณมาเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือที่กรุงเทพ แล้วเราค่อยขับรถลงใต้ด้วยกัน แวะกางเต็นท์นอน ที่หาดวนกรสักคืน กลัวอย่างเดียวว่าฝนตก แต่อย่างไรก็ดี ผมคิดว่าคงมีโอกาสพบคุณแน่นอน ฉบับนี้เขียนมาสั้นๆก่อน ผมจะแก้ไขนิยายของผมแล้วล่ะ เสร็จเมื่อไหร่ จะเขียนจดหมายยาวๆมา เล่าเรื่องของใครต่อใครให้คุณฟังอีก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนังสือเสียง Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมแห่งการรักการอ่านกันค่ะ ร่วมพูดคุย แชร์เรื่องราว และแนะนำหนังสือที่ชอบ หรือแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook YouTube และ TikTok Volume Up Channel หรือติดต่อผ่านอีเมล volume up dot thai at gmail dot com.